More than lovers, destined to find one another. Like lightning and thunder, can't have one without the other. It was written in the stars, we can't be torn apart. We are linked together, forging fire forever. We are linked together, together. Past the rings of Saturn, across the Milky Way, where it's raining diamonds, we'll pretend someday, speaking without words, in perfect harmony. I'll run away with you to another galaxy. It was written in the stars, we can't be torn apart. We are linked together, forging fire forever. We are linked together, together.
ให้สวยและเซ็กซี่
เดี๋ยวนะอันนี้เราดูบทละครนะคะนะคะงานวันเกิดพี่ก้องนะ
พี่ก้องค่ะทำไมวันนี้เลือกร้านหน้าเซ็นทรัลเวิลด์
วันนี้เรื่องนี้เพราะว่าองค์พิฆเนศที่นี่นะครับทุกคนก็นับถือได้นะ
ไม่ไม่
องค์พิฆเนศที่นี่ทุกคนนับถือแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะก็เราก็รวมตัวกันมาที่นี่และก็อยากไปคุยเลยคือที่นี่มันทำให้แฟนคลับของน้องๆทุกคนเนี่ยมาดูพวกเราได้เพราะเราอยากให้ละครเรื่องนี้ ถึงทุกคนที่ดูอยู่ค่ะแล้วก็ผู้ชมมาแต่ทุกคนด้วยค่ะตอบดีไหมคะ
ดีค่ะ แล้วก็เข้ากับบรรยากาศวันนี้กรุงเทพมีความชุ่มฉ่ำของสายฝน
วันนี้นะคะฝนตกพร่ำพรายนะคะดูละครเรื่องนี้แล้วอย่าลืมจันทร์อังคารค่ะเริ่มสามมิถุนายนค่ะ
ทีมงานกระซิบมาทีมงานกระซิบมาบอกว่า
ค่ะเดี๋ยวจบแล้ว
พี่ชูบอกพี่ชูอย่าลืมนะคะเรื่องนี้ทำให้ผู้ใหญ่ดูหมายความว่าไงอ่ะ
ฮะ
หมายความว่าไงอ่ะ
เป็นเส้น
อาจจะเป็นเพราะว่าหมอหลวงเนี่ยเราจะเป็นแนวแบบครอบครัวเด็กๆดูได้แต่เรื่องนี้เด็กๆอาจจะดูไม่ได้
ทำไมคะทำไมคะขาย
ขายเลยว่า
มันเป็นความรักที่แข็งแรงมาก
แรงมากนะคะ
ความรักที่เติบโต
แรงอ่าแล้วก็ ดูดื่มมาก
ดูดื่มครับ
ใช่ฟินจิ้นมาก
งั้นถามพี่โอกับแต้วหน่อยค่ะ
ค่ะ
เอ่อตัวอย่างละครออกไปแล้วมีกระแสพูดถึงยังไงบ้าง
หลายคนก็บอกคิดถึงครับไม่ได้เจอโอกับแต้วนานครับแล้วก็ดีใจที่ได้กลับมาเจอกันอีกในรอบสิบปีเลยครับ
อุ้ยลูกอายเขา
เออในรอบห้าปีเอง
หายไปครึ่งนึงเลยเนาะ
หายไปครึ่งนึง
ค่ะ
ของแต้วแฟนๆว่าไงบ้าง
ของแต้วก็แฟนๆหลายคนที่เราเห็นคอมเมนต์เขาก็จะบอกว่าอุ้ยแบบไม่ได้ดูละครมานานแต่แบบพอเห็นด้วยเรื่องราวแล้วก็ในวันที่ฝนพร่างพรายมาในจังหวะที่เป็นฝนด้วยแล้วก็เป็นการกลับมาเจอกันอีกเขาก็แบบอยากกลับมาดูกันก็ชื่นใจเนาะในฐานะคนทำละคร
ความโรแมนติกต่างๆที่เห็นในตัวอย่างบอกเลยค่ะว่ามันจะแบบ
โอ้อันนั้นแค่นิดเดียวเองครับแค่เสี้ยวเดียวเองครับที่เห็นในตัวอย่างเพราะว่าในในละครมีอีกเยอะเลยครับ
แต่เมื่อกี้ผู้กำกับบอกเป็นละครสำหรับผู้ใหญ่มันยังใหญ่แค่ไหนหรือว่า
มันดูในขนาดไหนคะ
หรือว่ายังไง
ใช่
เด็กอาจจะดูไม่ได้เลยครับ ไม่น่าจะเป็นผู้ใหญ่ครับ ถ้าเด็กดูต้องมีคนให้คำปรึกษา
ไปขนาดนั้นเลยเหรอคะแต้ว
ก็ประมาณนั้นเลยค่ะ
ค่ะมันจะไล่ความโรแมนติกขึ้นเรื่อยๆนะคะจาก อี พี หนึ่งนะต้องดูมันจะไล่ไปจะรู้สึกมันจะรู้สึกว่าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเซ็นเซอร์
ร้องอย่างนั้นเลยเหรอครับพี่ก้อง
อันนี้นางเอก
ได้ร้องอย่างนั้นเลยเหรอแต้ว
ตอนเล่นไม่มีนะฮะ
ก็ไม่ได้เหมือนกันอ่ะไม่ไม่น่าขนาดนั้นค่ะ
พี่ก้องบอกว่าขายเต็มที่ความข่าวความโอโม่อะไรต่างๆของโอก็จะได้เห็นหมด
ใช่ครับแล้วก็ มีบทที่แบบไม่เคยในเรื่องเป็นทนายด้วยครับก็เป็นบทใหม่ที่ไม่เคยได้เล่นที่ไหนมาก่อนครับ
ใช่
อ่ะ
เป็นทนายด้วย
ค่ะน้องๆคนอื่นๆบทบาทเป็นยังไงตัวอย่าง
แก๊ปครับแก๊ป
ครับ
เป็นไงคะแก
ยืนใกล้พี่ก้องอย่างเดียว ไม่เดินห่างพี่ก้องเลย
เป็นผู้ชายอารมณ์ดี
ใช่ใช่
ที่กลัวพี่ก้อง
แก๊ป
ไม่กลัว
แก๊ปไปยืนห่างพี่ตลอดเลยอ่ะ
อาจจะมีอาจจะมีใกล้ๆแล้วมีไงพี่ก้อง
เขากลัวพี่อาจจะพลาดได้ผล
แกระบบอะไร
ครับรับบทเป็นบีครับบีก็คือจะเป็นเพื่อนที่โตมากับพี่โอตั้งแต่เด็กเลยครับเราก็จะรู้เรื่องราวของครอบครัวพี่โอแล้วก็เรื่องราวที่พี่โอกับพี่แต้วเจอกันตั้งแต่เด็กเลยครับ
เป็นแนวไหนแบบเป็นแบบสดใส
ผมผมน่าจะเป็นสีสันคนเดียวในเรื่องใช่
เขาเป็นสีสัน
ตัวเดียวที่ไม่มีปมในเรื่องเลย
ใช่
ป๊อปนะคะ
พี่ป๊อปครับ
ครับก็ผมป๊อปครับรับบทเป็นสารวัตรนัทครับใช่ในเรื่องนี้ครับ
เป็นที่พึ่งเป็นที่พึ่งของพี่ฝน
เป็นตำรวจครับแล้วก็เป็นคนที่มีอุดมการณ์ที่แน่วแน่อยากจะเป็นตำรวจที่ดี อยากจะทำให้สังคมมันดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ
คนดีตบมือ
หน้ามากและแกก็ดีสุดไม่พูดเลยล่ะ
อ่ามาที่ผู้หญิงบ้าง
ใจบ้า
หญิง
ในวันที่ฝนพรังพรายค่ะ
อ๋อโอเค
รับบทเป็นนิชาค่ะเป็นทนายฝึกนะคะ เป็นคุณจริงจังซึ่งเป็นเป็นเหมือนพี่พี่สาว
คอยช่วยเหลือ
คอยช่วยเหลือกันอยู่แล้วก็เป็นเพื่อนของพี่โอค่ะ
ค่ะเป็นตัวละครที่มีปมเหมือนกันใช่ไหมคะต้องไปดู
ไปดูค่ะ
แล้วก็น้องใหม่ของเรา
ค่ะ
ได้ฝากตัวกับพี่เลย
ค่ะวิปครีมก็รับบทเป็นเบลนะคะ เบลก็เป็นน้องชายเอ้ยน้องสาวน้องสาวเป็นน้องสาวของพี่บีค่ะ แล้วเราก็มีพี่ไม้เป็นไอดอลของเราค่ะเออจริงๆ character ของเบลก็ไม่มีอะไรก็สดใส
สดใสนะ
เป็นอีกหนึ่งตัวละครสดใสค่ะไม่มีปมอะไร
สดใสโอโม่มาก
ตื่นเต้นไหมคะทุกคนใกล้จะได้ดูกันแล้ววันที่สามมิถุนายนนี้แล้วในวันนี้คุณนะคะเรียกว่าเป็นละครที่ออกอากาศรับแบบฤดูฝนอ่ะ
อ่ะตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นนะก็อยากให้ทุกคนล็อกวันจันทร์อังคารไว้ให้ดีเลยอะครับ ครับ
ใช่ค่ะ
จันทร์อังคารครับสามมิถุนายนนี้อะครับต้องรอเลยครับ
ค่ะก็เรียกว่าแบบพลาดไม่ได้เลยคือจริงๆอะแต้วว่าตื่นเต้นตั้งแต่แบบอ่านบทแล้วก็รู้สึกว่าเป็นละครที่น่ารักแล้วก็เออแบบเล่าเรื่องชีวิตด้วยคือมีทั้งความเข้มและความหวานคือเรียกว่าครบรสเลยค่ะ แล้วก็แบบคนดูจะได้อะไรมากไปกว่าความสนุกแน่นอนใช่ค่ะ
แล้วตอนแรกนะครับพลาดไม่ได้เพราะตอนแรกมันตื่นเต้นเร้าใจมากๆห้ามพลาดสามมิถุนายนวันแรกวันจันทร์ค่ะ
ตีค้องด้วยมง
ว่าพี่ยืนยันว่าเราจะได้เห็นในรูปแบบใหม่เลย
ได้เห็นโอ้ในรูปแบบใหม่นะคะ เพราะว่าจะเห็นน้องๆเนี่ยคือติดดินแล้วก็ชีวิตแบบเรียวมาก อยู่ในสังคมที่เป็นเป็นสังคมชนชั้นที่ดิ้นรนต่อสู้ชีวิต ได้เห็นมาริโอขึ้นรถเมล์
ใช่ครับ
มอเตอร์ไซค์กินข้าวแกงติดดินมากๆค่ะ
แต่คนบอกว่าพี่โอเป็นลูกรักเราลูกรักพี่ก้องพี่ชู
ลูกรักค่ะลูกรักใช่เพราะว่าพ่อเขาน่ารักเขาปฏิเสธอะไรไม่เป็นเลย ได้ครับพี่ชูครับได้ครับพี่ก้องครับ
พี่ชู ด้วย
ให้ทำให้ทำอะไรก็ทำ
ทำอะไรก็ทำได้ได้ครับอ้อถอดเสื้อได้ครับโอ้
อ่ะย้ำอีกทีวันไหนโอ้
จันทร์อังคารครับสามมิถุนายนนี้เสนอเป็นตอนแรกนะครับก็อยากให้ทุกคนดูเยอะๆห้ามพลาดตั้งแต่ตอนแรกเลยครับผมในวันที่ฝนพร่างพรายครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ